สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าใครกลัวใครกันแน่นะใครกลัวใครกันแน่นะผมเคยได้ยินนักเทศยกตัวอย่างว่าผู้เชื่อเดินไปผ่านป่าช้า ผู้เชื่อเองก็กลัวผี ผีที่อยู่ป่าช้าก็กลัวผู้เชื่อ พอต่างคนต่างกลัวหันหน้ามาเจอกันจะเอต่างคนต่างวิ่งหนีเป็นเรื่องตลกๆนะครับ ที่เราสู่กันฟัง ในพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องนี้ในยากอบบทที่4ข้อ7ว่าท่านทั้งหลายจงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไปใครหนีครับมารหนีใช่ไหมครับ ผมได้ข้อคิดจากภาพภาพหนึ่งเป็นภาพที่อยู่ใน ชีวิตคริสเตียนเนี่ยนะในภาพหนังสือชีวิตคริสเตียนเป็นภาพแมวตัวหนึ่งตัวเล็กๆลูกแมวมองไปที่กระจกและเห็นภาพของตัวเองเป็นสิงโตที่ตัวใหญ่ยิ่งใหญ่มากเมื่อเทียบกับตัวเองตัวเองเป็นแมวเล็กไปมองดูกระจกเห็นตัวเอง เป็นสิงโต ภาพของผู้เชื่อก็ควรเป็นเช่นนั้นเราเป็นมนุษย์ปกติแต่ภายในของเราเมื่อมองกระจกเห็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราเอเมนไหมครับใน1ยอห์นบทที่4ข้อ4จึงบอกว่าพระเจ้าผู้ทรงอยู่ในท่านทั้งหลายเป็นใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลกนั่นแหละคือความจริงที่เราควรรับและตระหนักไว้ในวิญญาณจิตของเรานะครับในพระเจ้าสัญญาเดิมได้พูดถึงการที่เวลาจัดการกับมารร้ายหรือศัตรูมารร้ายอะไรทำนองนี้จะไม่บอกว่าให้เราอธิษฐานให้พระบิดาเป็นผู้ที่ขับไล่จัดการมารแต่พูดถึงว่าให้เราทำบางสิ่งบางอย่างออกไปเพราะว่าอะไรเพราะพระเจ้าประทานสิทธิอำนาจนี้ให้กับเราผู้ที่เชื่อผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์และให้กับกายของพระองค์ก็คือคริสตจักรนั่นเองนะครับ ในเอเฟซัสบทที่1ข้อ19ถึง23ได้พูดถึงฤทธานุภาพอันใหญ่ยิ่งของพระเจ้าในพระเยซูเนี่ยอยู่เหนือศัตรู ซึ่งพระเยซูเป็นศีรษะและเราทั้งหลายผู้เชื่อเป็นกายของพระองค์ ศัตรูอยู่ภายใต้พระคัมภีร์ว่า ทุกนามของศัตรูหรือฤทธิอำนาจของมันอยู่ภายใต้เท้าของพระบิดาของพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเราเป็นกายของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์เป็นศีรษะพระคัมภีร์บอกนั้นนะฮะแล้วเราเป็นกายคำว่าเท้าเท้าเป็นศีรษะหรือกายครับ เป็นกายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราคือกายคือเท้าของพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้น มารอยู่ภายใต้เท้าของเราด้วยเช่นเดียวกันนั่นคือสิทธิอำนาจของผู้เชื่อที่อยู่ในพระคริสต์และพระคริสต์อยู่ในเรานะครับ คำว่าท่านทั้งหลายจงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไป คำว่าท่านคือใครครับไม่ใช่พระเจ้านะครับท่านก็คือเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้สิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเรานี้นะ เราต้องตระหนักในสิ่งนี้ว่าพระเจ้าให้กับเราแล้วนะ และคำว่าต่อสู้ล่ะต่อสู้ในภาษาเดิมให้ความหมายเหมือนกับจราจรยกมือต้านจราจรไม่ได้วิ่งไปทุบรถให้รถหยุดแต่ต้านยกมือแค่นั้นแล้วมันก็หยุด ผู้เชื่อก็เช่นเดียวกันก็คือต้องใช้พระวจนะความจริงของพระเจ้าที่มีชัยชนะต่อมารใส่มารแล้วมารผู้เป็นศัตรูมันก็จะหยุดหรือหนีเราไปนั่นเองนะครับเหมือนพระเยซูคริสต์ใช้สิทธิอำนาจพูดกับชายที่ผีสิงเขาอยู่นะพระเยซูว่าจงออกไป นั้นมันวิ่งหนี ไปเข้าหมูแล้วตกไปในน้ำเลยมันกลัวมากเพราะสิทธิอำนาจของพระเจ้าที่มีเนี่ย เป็นสิทธิอำนาจที่เหนือศัตรูนะครับและเราได้รับเมื่อเราเชื่อในพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าหนีภาษาเดิมเนี่ยให้ความหมายลึกซึ้งก็คือว่าเป็นการวิ่งหนีด้วยหัวใจที่หวาดกลัว <laughs> นี่แหละครับคือใครกลัวใครถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่ามารมันต้องวิ่งแบบนั้นไม่ใช่เราจะวิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะจงให้เราแสดงออกตามพระวจนะในข้อนี้ก็โดยใช้ความเชื่อที่พระเจ้าทรงโปรดให้กับเราที่มีชัยชนะเหนือศัตรูแล้ว และเราก็จะเห็นมารหรือพรรคพวกของมันนั้นหนีเราไปอย่างหวาดกลัวตามความหมายของพระคัมภีร์นี่คือสิทธิอำนาจที่พระเจ้าทรงโปรดให้กับผู้ที่เชื่อครับหนุนน้ำใจพี่น้องว่าพี่น้องได้รับแล้วและขอใช้สิทธิอำนาจนั้นโดยที่ไม่เกรงกลัวมารซาตานสวัสดีครับ